ไปออกใหม่ได้ตัว low นะครับ มาหาผมได้ตัวท็อปเดี๋ยวจริงไหมไปถามลูกค้ากัน อันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เดินทางมาจากไหนครับพี่
สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการ กรุงเทพกับสมุทรปราการไกลกันไหมเฮ้ย
อืม
นี่ประมาณกี่โลพี่
ประมาณ40 กิโล
โอ้ยใกล้ๆก็เหมือนกรุงเทพเลย
ได้
ทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถที่นี่ครับพี่
ดูใน TikTok ครับเห็นรีวิวเยอะครับ
ใช่ไหมครับ แล้ว
รถสวยครับ
ก็แล้วเป็นไงพี่เหมือนตามโฆษณาเลยไหม
สวยจริงครับสวยจริง
นะครับว่าเหมือนที่บอกนะครับ ถ้าไปออกใหม่เนี่ย500,000กว่าบาทนะครับ จะได้แค่ตัว S นะครับ ไฟเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าไฟธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟแบบ LED นี่ อันนี้เดี๋ยวบอกลูกค้าไปด้วยเลยนะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกด้วย คือครบทุกอย่างเลย แม็กก็จะเป็นมานะครับ แต่ถ้าเป็นตัว S เริ่มต้นในราคา 500,000นะครับ ลูกค้าก็จะได้เป็นล้อกระทะ เบาะผ้าธรรมดา ไฟก็จะเป็นแบบ ไฟธรรมดานะครับ กุญแจแต่กุญแจจะเป็นแบบนี้ละ กุญแจจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ผมนะประมาณนี้นะครับ แล้วเป็นไงครับ ออกยากไหมครับพี่
ไม่ยากครับ
คนค้ำล่ะคนค้ำ
ไม่มี
อันนี้ก็คือซื้อคนเดียวเลย
ครับไม่มีคนค้ำ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับพี่อันนี้ลูกค้าประกอบอาชีพเกี่ยวกับอะไรครับ
ใช่ มาพนักงานบริษัทครับ
อันนี้ง่ายละทำงานบริษัทง่ายก็เหมือนตามโฆษณาเลยนะฮะถ้าขอแค่อาชีพชัดเจนตรวจสอบได้ยังไงก็ออกได้ ยิ่งถ้าเป็นพนักงานบริษัทหรือข้าราชการนะฮะ อายุงานผ่านก็คือผมรับเลยนะครับโอเคเอานี้ขอบคุณมากนะครับขอเดินทางปลอดภัยนะครับ อันนี้เดินทางมาจากไหน
ผมอยู่กรุงเทพแต่น้องมาจากเกษตรสมบูรณ์
อ๋อใช่ไหม
ชัยภูมิ
ทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถที่นี่ครับ
อ่า ก็ดูแล้วดูเชื่อถือดี
น่าเชื่อถือนะ
เชื่อถือครับ
ก็การันตีให้พี่เขาสบายใจนะเดี๋ยวคลิปนี้จะลงไว้ให้ด้วยนะครับลูกค้าจะได้มีหลักฐานนะว่าไม่มีชนหนักจมน้ำยอมแอลที่กล้องไฟไหม้กับไม้แน่นอนนะครับ
โอเคเชื่อถือ โอเคขอบคุณครับ โอเคครับถึงบอกคือมั่นใจคือแบบซื้อแบบไม่ได้เห็นรถอ่ะ
อ๋อซื้อแบบไม่เห็นรถเลย
เพิ่งจะเห็นเมื่อวันไหนอะเห็นเมื่อวานวันซื้อวันที่10หรือวันที่ไหนนะ ไม่ได้เห็นรถเลยเห็นแต่อยู่ในน้องเขาให้ดู
อ๋อหมายถึงว่าให้ดูรูป
รูปเฉย
แล้วทำไมถึงกล้าตัดสินใจซื้อ
ๆก็เชื่อมั่น
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอเคครับเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วครับรับรถได้แล้วครับขอบคุณมากนะครับ
เอ อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับ ไม่ได้เจอ
แล้วดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว แคปนะครับผมนะออกใหม่ก็อยู่ที่600,000กว่านะครับคันนี้ก็ไปให้ลูกค้าอยู่ที่4กว่านะครับ แต่ถ้าหักค่าใช้จ่ายเนี่ยเหลือ3กว่า นะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนกระจังหน้ามาใหม่ด้วยนะ แต่บางคนบอกเฮ้ยมันรุ่นอะไร ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ให้เฉยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึงครับ ก็เหมือนป้ายแดงครับ แต่ save เงินจาก600,000เหลือ400,000กว่าแค่นั้นเองพี่ ใครอยากได้ก็จัดนะครับ แค่นั้นเอง นี่ mark รอยเม็ดอาร์คอะไรเดิมหมดนะครับ ไม่มีตำหนิแน่นอน ใครที่อยากได้อย่างนี้ ติดต่อมาเลยครับ
061 092 1072 ครับ หรือ add มาที่ @999G ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาซื้อรถที่นี่ครับ
พอดีเขาบอกว่าเขาดูเขาเชื่อมั่น
ครับสวัสดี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 ครับ
จริงแล้วเจอตัวจริงแล้ววันนี้
ได้สวัสดีครับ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  อันนี้เดินทางมาจากไหนครับผม
สวัสดีครับ มาจากนนทบุรีครับ
นนทบุรีประมาณกี่กิโลจากนี้
ครับผม ก็ น่าจะ สาม
เอาก็ไม่ไกลมาก
40นะประมาณ40ได้
ก็ไม่ไกลมากเนาะอ๋อใช่ไหมแล้วเป็นไงรถสมาร์ทเหมือนป้ายแดงไหม
ก็เชื่อมั่น ก็เชื่อมั่น ครับใช่ครับผมก็
เนียบๆเลยนะ
พอดีผมเห็นรถเห็นภาพอะไรผมก็มั่นใจว่ามันเหมือนน่าจะใกล้ๆเคียงกับป้ายแดงเลย
นะครับแล้วออกยากไหมครับ
ครับผม ไม่ยากครับ
คนค้ำ
ไม่ต้องครับ
ก็คือซื้อคนเดียวตามโฆษณาเลย
ตามโฆษณา
ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยก็วันนี้บอกไว้ออกถ้าไปออกใหม่700,000 กว่าบาทนะครับจะได้4ประตูตัวเตี้ยแบบนี้แหละแต่ไฟก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็เป็นตัวธรรมดาด้วยเกียร์ธรรมดาเนาะอันนี้เป็นออโต้นะออกใหม่800,000 กว่าเนาะผมก็ขายเท่ากับตัวโลแล้วก็เอาแบงค์10มาเมื่อกี้นี่ครับอันนี้เอามาทำอะไรจ๊ะ
10แลกแสนค่ะ
นะก็เหลือแค่600,000 กว่าบาทเองถ้าไปออกใหม่600,000นี้ก็จะได้แคปธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
นี่แคปเหมือนตัวนั้นเลย
ค่ะ
นะครับก็แต่ถ้ามาหาปอนะ600,000 กว่าก็เป็น4ประตูด้วยแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับโอเคครับอันนี้ให้ปอได้ใช่ไหมได้ครับเดินทางมาจากไหนกันครับ
ใช่ค่ะ
จากหนองจอกครับ
น้องจอกนี้อยู่ไกลไหม
หนองจอกนี่ก็ประมาณ10 โล
อ๋อก็ไม่ไกลก็คือใกล้ๆกันเลยนะฮะทำไมถึงตัดสินใจมาซื้อรถที่นี่ครับ
ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆกันใกล้ๆโอ้ยดูไลฟ์สดทุกวันเลย
ใช่ไหม
ใช่
แล้วอะไรชอบอะทำไมชอบรถมานี่ดีกว่า
อ่า ดูชอบประกันหลังการขายอ่ะ
อ๋อใช่ไหมครับ
ใช่ประกันหลังการขายค่อนข้างจะชัดเจน
นะแน่นอนนะ
ใช่ แล้วก็ เราซื้อรถใช้อ่ะไม่ได้ซื้อรถซ่อม
โอ้โหของจริงแล้วอันนี้ของจริงแล้วนะก็
อันนี้โดนใจเลยใช่ไหม <laughs> ใช่ใช่
เหมือนที่บอกนะครับถ้ากำลังมองหารถมือสองเนาะราคาดีเนี่ยอย่าดูที่ราคาอย่างเดียว
ใช่
ต้องดู
ใช่
ใช่
ที่การรับประกันด้วยนะครับเหมือนที่บอกเนาะว่าซื้อถูกไปแต่ไม่ได้ใช้นี่คุ้มไหม
รับประกันใช่
จริงเพราะเจ็บมาแล้วรถบ้านเนี่ย
จริงจริงจริง
อ๋อหมายถึงว่าเป็นไงประสบการณ์
ซื้อรถบ้าน คือเรา รถบ้านนะมันถูกจริงนะแต่มันมาถึงที่เราเราต้องเริ่มหนึ่งใหม่อีกอะ
คือยังไงเริ่มหนึ่งใหม่
ต้องเก็บทุกอย่างใหม่หมดอะใช่
ก็เก็บทุกอย่าง
แล้วค่าเก็บแพงไหม
ไหม
ประมาณ30,000
โอ้โห
แล้วเขาเรียกว่าค่าสปาเนาะ
ประมาณ 30,000
ใช่
ใช่
อันนี้คือค่าเก็บอย่างเดียวนะไม่รวมแบบ
ใช่ใช่
เครื่องนะถ้าเครื่องมีปัญหานี่บานนะครับ
ใช่
ใช่
เพราะว่าถ้าซ่อมโอเคมันซ่อมได้แหละมันถูกแหละแต่มันจะซ่อมไปตลอดมัน
ใช่ อืม ใช่
ใช่
จะไม่เหมือนกับเปลี่ยนแต่ถ้ารถที่ป๊อปเอามาขายลูกค้านะก็คือไม่ต้องเก็บละ
ใช่
ใช่
อันนี้คือทุนที่ผมโดนไปก่อนนะนอกจากราคารถเนี่ยผมต้องไปสปาก่อน
อ่า
ใช่ใช่
ใช่
นะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยโอเคผมต้องให้ศูนย์รับประกันให้อันนี้ก็สบายใจลูกค้าละรถก็เลยจะค่อนข้างแรงกว่าราคาตลาดหน่อย
ใช่
ก็เหมือนรถเราอะครับพี่ลองนึกภาพไหมเราซื้อมารถเราสวยเราก็อยากได้เต็นท์ที่ให้สูง
เข้าใจเข้าใจอันนี้เข้าใจ อืม
ใช่
สุดแต่ถ้ารถเราไม่ได้สวยเต็นท์ไหนให้ก็รีบขายอย่างเดียว
คือเราอยากจ่ายแล้วจบอ่ะเราก็เลยเลือกที่นี่เลย
อ๋อ
ใช่
ใช่ไหมครับ
จ่ายแล้วจบ
จ่ายแล้วจบ
ได้ครับโอเคครับยังไงนี้ก็ขอบคุณมากนะครับก็การันตีลูกค้าชื่นใจอีกนะครับว่าไม่มีชนหนักจมน้ำยังไงพี่ก๊อฟแฟนไม่กลับมาแน่ๆ
ครับ
อันนี้ตาโปเลย
ก็คือแบงค์ซีมา
ใช่นี่เก็บตั้งแต่ปวชเลยนะ
ครับผม
จริงไหมนี่
จริงสมัยพี่เรียนปวชเนี่ย
<laughs>
แล้วทำไมได้เก็บไว้
เหลือแบงค์สุดท้ายไม่รู้คือพี่เอารองกล่องเหล็กไว้
อ๋อ
ก็เลยเอาค้าไว้อย่างนั้นมันเหลือใบเดียวแล้วไง
น่าจะเป็นวาสนา
ใช่
<laughs> วาสนา
สุดท้ายเราก็ได้เจอกัน
ใช
เจอกัน่
นะครับผม
นะ
อันนี้คือตอนแรกเขาแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นเหรียญ10ใช่ไหมเขาไม่ใช้แล้วเราก็เลยเก็บไว้คิดว่าไม่รู้จะใช้อะไรแล้วแหละก็เก็บเอาไว้อย่างนั้นอ่ะเนี่ยแล้วอยู่ๆดูสิ
ใช่ใช่ ปวชสมัยก่อนเขาไม่ใช้แบงค์ ไม่ใช่เหรียญ10ใช้แบงค์10
ใช่
นี่พี่อยู่ <laughs> ยุคพี่ใช้แบงค์10 เปลี่ยนเลย
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกอายุเรา
แล้วเราบอกอายุ
ก็รู้
บอกแค่นี้
ไม่ต้องบอกอายุก็รู้แต่ช่วงนั้นใช้แต่แบงค์10ไม่มีเหรียญ10
เออเราบอกแค่นี้
ใช่ไม่
นะ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใครที่นี่ครับเนี่ยนะใครใช้รถเก่าอยู่แล้วไม่ถูกใจนะครับก็เอามา turn ได้เนี่ยซื้อมา รวมแสนกว่าบาทขายแสนกว่าบาทครับสนใจติดต่อได้เลยมาด้า3ป่ะ
มาได้สั่งตัวท็อปเลยสันรูป
มาด้า 3นะ โอ้สารรูปเลยเหรอนะครับ รถใช้งานได้ปกติไหมพี่ปกติเลยอันนี้ ลูกค้า confirm แอร์เย็นนะครับแล้วก็รถป๊อปก็โอ้ยิ่งกว่าปกติรถป๊อปนะครับตัวนี้ก็คุ้มมากหักค่าใช้จ่ายไปเหลือเท่าไหร่ครับ
น่าจะแสนกว่าอย่างนั้น
เฮ้ย2แล้วกัน
อ้าวเหรอ
<laughs> 2กว่าแล้วโอ้โหคันนั้นซื้อแสนนี่โอ้โหนะโอเคครับเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับอ่ะใครอยากได้งี้10คนแรกกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ว่าอยากได้เข้ามาเลยครับแล้วโทรมาที่เบอร์
0610921072 ครับ หรือ add ไลน์มาที่ @999G ครับ
ซื้อป้ายแดงครับคันนี้
ซื้อป้ายแดงมาเลย
ป้ายแดงนะครับ
โอ้โห
คันนี้ป้ายแดงมา
ใช่ไหมครับอ่ะให้ดูครับหันกล้องมาหน่อย
ดูครับดูสภาพรถของผมนะครับคันนี้
โอ้โหอันนี้ก็คือจัดทรงลงแม็กมาแล้วคือรถได้ทำอะไรมาบ้างพี่
มาเรียบร้อยครับ ไม่ได้ทำอะไรครับเดิมๆทุกอย่างมีแค่แม็กกะยางแค่นั้นเองครับ
อ๋อก็แค่แต่งแค่แม็กกับยางแค่นั้นถ้าอย่างอื่นไม่มีเลย
แต่แค่แม็กกะยางเท่านั้นเอง ไม่มีครับ
อันนี้ไม่เท่าไหร่พี่
23,000ครับ
กลับมา
กลับมา ไม่กลับ ได้ครับเช็คให้คุณป๊อปดูได้เลยครับเช็คได้เลยเช็คเลย
<laughs> ตกใจนะ
ไม่ครับ
กลับมา
ไม่มีครับสีเดิมๆทุกอย่างคุณป๊อปรถเดิมทุกอย่าง
อ๋อไม่เคยทำสีเลยเหรอ
ไม่เคยครับรถเดิมๆครับจากศูนย์
ไม่อ๋อมันก็คือสีเขาไม่เคย
ไม่เคยครับ
คือไม่เค็มไม่เคยเค็มอะไรเลย
ไม่มีครับไม่มีเดิมทุกอย่างครับ
ไม่มีเลยโอ้โห
ใคร ก็ฝากคุณป๊อปดูแลต่ออีกทีหนึ่งแล้วกันครับครับ
ได้ครับว่าใครได้ไปก็โชคดีแน่นอนก็เหมือนที่บอกครับผมได้รถแบบนั้นมาก็เหมือนของพี่นี่แหละก็เหมือนที่บอกนะรถทุกคันต้องสภาพป้ายแดงแล้วนี่เดี๋ยวผมเอาเข้าศูนย์เช็คว่าการรับประกันไหมก็เช็คมาเรียบร้อยแล้วแหละว่ารับประกันนะก็อุ่นใจได้เหมือนกัน
ครับครับ ได้ครับ ได้ครับ ครับ ครับครับ
โอเคครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับใครที่อยากได้งี้ครับโทรมาเลยครับที่เบอร์
ขอบคุณมากครับคุณป๊อปเช่นกันครับ
0610921072 ครับ หรือ add ไลน์มาที่ @999G ครับ
สวัสดีครับ